อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปาย เอฟ ซี เสี่ยบอยสุขุมทุกคนนะครับเนาะโอ้มื้อนี้เสี่ยบอยสิไปเลี้ยงปู่ครับ อืมเลี้ยงปู่มื้อนี้ก็จะได้เตรียมหัวหมูครับอืมเตรียมหัวหมู เตรียมเครื่องเก้าเครื่องหยังเนาะครับเนาะเออผลไม้แล้วก็น้ำแดงน้ำหยังสิได้ไปหาปู่นะครับเนาะอ่ะมื้อนี้เป็นจังไดก็เสี่ยบอยสิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองผู้ที่เพิ่นนับถือนะครับเนาะอู้ทางบ้านคูตะข้ามบ่ล่ะครับ อ่าเสี่ยบอยสิได้พาไป เป็นจังไดก็ ถ้าเบิ่งนะครับเนาะเออเป็นจังไดก็ได้เอาเอาหาในคำเดียวเอาหัวหมูขึ้นรถก่อนครับ โอ้รถก็หกนี่กันนะเอาหัวหมูครับ ครับหัวหัวใหญ่ครับ อืม อ่า จะได้ไปคุณครับทางมัน พุทธคามนะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวไปไป อ่านี่ครับคือเช้าบรรยากาศนะครับเนาะเออมื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่สิบแปดนะครับเนาะอันนี้ครับบรรยากาศท้องฟ้าก็เป็นครึมๆครับคือ บ่มีแดดบ่มีหยังแน่ยามมื้อเช้าแต่ก่อนมันสิมีแดดมีหยังเปรี้ยงเนาะเออยามยามครูเพิ่นมาใส่บาตรยามมื้อเช้าจังซี่ มื้อนี้เป็นท้องฟ้าครับครึ้มครับ ครึมๆคือโอ้เพิ่นคือสิรู้ว่าปู่สิมามื้อนี้บ่หรือจั่งใดบรรยากาศครับอืมบรรยากาศโดยรวมเนาะครับเนาะนะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่า อ่านะครับ ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงก็ติดตามเสี่ยบอยนะครับเนาะเสี่ยบอยสิมื้อสิพาพี่น้องอู้ไปเฮ็ดบุญครับอืมมื้อนี้ผมก็ได้โอกาสดีเพราะมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดครับตรงกับวันเสาร์มื้อที่ปู่ ปาริจิตเพิ่นจะมาด้วยเดี๋ยววันนี้ผมก็จะไปพู้นครับไปหาปู่ทั้งบ้านคูครับเพื่อจะได้เอา ของเซ่นไหว้เนาะไปไหว้ปู่พร้อมมื้อนี้ก็เป็นยังไงก็ ให้การติดตามรับชมเสี่ยบอยเบิดมื้อครับมื้อนี้เสี่ยบอยสิไปท่าไสสิไปไสแหน่มื้อนี้ก็ ฝากติดตามครับเนาะอ่า อ่าสวัสดีครับ วันนี้เสี่ยบอยมาถึงแล้วครับเนี่ยครับอยู่อยู่อยู่ข้างในนะครับเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเป็นยังไงเสี่ยบอยจะพาเดินเข้าไปดูนะครับเนาะ วันนี้เสี่ยบอยมาเลี้ยงปู่นะครับเนาะเออเอาหัวหมูเอาเราให้แก้ตัวเอาอย่างมา ป่งปูเนาะอ่ะมาเลี้ยงปู่ด้วยวันนี้วันนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดครับวันที่สิบแปดวันเสาร์นะครับเนาะบรรยากาศครึมๆเหมือนกับฝนจะตกแต่ไม่ตกครับอ่าบ่แดดบ่ฮ้อนปานใดเนาะครับเนาะอ่า อ่ะนี่ครับมาถึงแล้ว นี่คือบรรยากาศโดยรวมครับ ไปทางไหนพูนก็จะเป็น กุฏิวัดครับอืมอันนี้จะอยู่ในป่าครับ ย้ำอีกหน่อยอันนี้เป็นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะอ่ะ สาธุเด้อปู่เด้อขออนุญาตถ่ายให้ เอฟ ซี เสี่ยบอย เพิ่นได้เห็น ได้เบิ่งเนาะอืม เด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองครับอ่ะ การที่จะมาเลี้ยงปู่นี่เป็นจังไดก็ต้องได้ไป ตามนำพ่อจำนะครับเนาะเป็นพ่อจำเพิ่นกับเป็นคนที่นะครับรักษาอยู่นี่เป็น จังไงล่ะทำความสะอาดเป็นยังไงนี่เดี๋ยวเขาเรียกบ้านผมก็เอิ้นเรียกพ่อจำนะครับเนาะพ่อจำจะเป็นคนที่สื่อสาร คุยกับปู่เนาะเอออันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็ได้อ่าเสี่ยบอยสิได้ถ่ายให้เบิ่งครับนี่ อันนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะเออผู้ใดมาบนเฮ็ดหยังมากราบไหว้เออมาขอพรอย่างใดก็ สมปรารถนาเนาะครับเนาะอ่ะสาธุเด้อปู่เด้อลูกสร้างขออนุญาตถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะครับเนาะ อ่าอันนี้ครับคือปู่ครับปู่นี้ตั้งอยู่ บ้านคูสะคามครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับเนาะห่างจากบ้านเสี่ยบอยมากก็อยู่ประมาณสี่กิโลครับอืม นี่แหละครับ ห่างจากร้านหมูมาอยู่ประมาณสี่กิโลครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่า นี่ครับบรรยากาศครับ มือพาพาแม่ครับแม่เสี่ยบอยนี่แหละเพิ่นกะ มามาเลี้ยงปู่นะครับเนาะ ผมก็ได้ถือโอกาสมาพร้อมมาถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งผมกะสิมาขอพรปู่พร้อม ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็ขอพรให้พี่น้อง เอฟ ซี พร้อมครับเนาะโอ้เป็นยังไงก็ ถูกหวยเรือเบิกกันทุกคนนะครับเด้อหน้าที่การงานจังใดคิดทรงใดก็ให้สมปรารถนากันทุกคนนะครับเนาะอันนี้บรรยากาศครับอ่ะขออนุญาตถ่ายเด้อปู่เด้อเด้อ นี่ นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศโดยรวมก็จะมีอยู่ประมาณอ่ะขออนุญาตถ่ายเด้อปู่เด้ออันนี้นี่นี่อันนี้เพิ่นเป็นพ่อจำครับ อืมพ่อจำ อันนี้ พ่อหังครับอยู่อันบ้านคูสะคามครับผู้ใดจะมาปลงปู่หรือมาเฮ็ดหยังกับปู่หรือมาบูชาปู่จังซี่ก็ต้องได้หาพ่อจำเพิ่นซะก่อนอันนี้ครับมันต้องมีพ่อจำเลย <laughs> มาผู้เดียวก็บ่ได้เด้ อ่าต้องมีพ่อจำเพิ่นพาเว้าเนาะอันนี้ นะครับบรรยากาศครับ บรรยากาศโดยรอบก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ ครับ ทางนี้ก็จะเป็นป่าครับ รอบข้างรอบเอวก็เป็นป่านี่ครับ ขามาบ่ไกลครับจากวัดขามาก็ได้ประมาณ สามสามสิบเมตรนะครับมันก็อยู่ในป่าบรรยากาศครับ ฝนตกครับมื้อนี้ นี่นะครับมันฝนตกมันก็จะเปียกในจังน้อยเป็นชื้นๆครับอยู่ในวัด แต่ว่าอันนี้ตั้งอยู่ในวัดนะครับแต่ว่าออกจากวัดมาอยู่ประมาณสักสิบยี่สิบเมตรครับครับนี่แหละครับบรรยากาศนี้ อันนี้ก็จะเป็นคนเพิ่นทำความสะอาดนะครับแต่ละมื้อเพิ่นก็ต้องมากวาดทำความสะอาด อยู่ในปู่เฮานี่แหละครับ อ่า เสี่ยบอยได้มาเลี้ยงปู่มื้อนี้ก็จะได้มาขอปูนขอพรปู่พร้อมเนาะเด้ เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดยูทูบเบอร์ก็ให้ขอพี่น้องเพิ่น ฮักเพิ่นแพงเนาะอืมนั่นเด้ นี่ครับบรรยากาศ โดยรวมก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ อืม สาธุเด้อสาธุเด้อให้พี่น้อง เอฟ ซี ให้ร่ำให้รวยคิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา อ่า หน้าที่การงานเพิ่นก็ให้ เฮ็ดหยังก็ให้มันราบมันลื่นเนาะครับเนาะนี่เด้อครับบรรยากาศครับ
อืม ค่อย
นี่ครับ
นั่งหมาย
บรรยากาศครับ บรรยากาศโดยรวมครับ
คือให้นางศิลพร แข้งขาผู้ดีกูเอ้ย
อืม นี่ครับ
แข้งขาผู้ดี
อ่า
ย่างบ่ได้ไปหาหมอก็ไม่ไปแล้ว
นี่ครับ เนี่ย
ก็ให้มาปูมาหาปูปูปัวซอยตัว
นี่ครับ ครับ บรรยากาศครับ อ่าขออนุญาตถ่ายด้วยปูเดอร์นี่นะครับเพิ่นก็สิอยู่นี่แต่ละนี่ครับ การเลี้ยงปูเนี่ยมันสิมีเลี้ยงขึ้นเลี้ยงลงนะครับก่อนเฮาสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันสิมีเลี้ยงขึ้นครับมันสิมีมือเลี้ยงขึ้นแล้วก็เลี้ยงลงครับอืม บาดนี้เออว่ามาพุคนคิงลูกครับเออ อัน ปูนี่เพิ่นสิมีร่างทรงครับยามเพิ่นเข้าพร้อมอืมก็เฮาก็จะได้สื่อสารคุยกันกับปู่ได้ครับอยู่นี่ ซึ่งก็สิอยู่ในบ้านเนาะครับเนาะเออเพิ่นมีต่างกันนึงแต่ว่าอันอันนี้คือเป็นพ่อจ้ำครับอืม ก็สิมี ร่างทรงปู่ที่ปู่เพิ่นเข้าอีกอีกผู้นึงผู้อยู่ในบ้านบ่ครับยามมีการมีงานก็สิเป็นนะครับบางคนก็ สิจะไปให้ไปเมืองนอกเนาะไปเฮ็ดงานเมืองนอกเมืองนาขึ้นนี่ก็สิได้มาขอพรจากปู่เออให้มันผ่านต่อมอเฮ็ดเอกสารหยังก็ให้มันผ่านผู้ใดไปสอบตำรวจแน่ไป สิไปรับราชการไปสอบไปหยังไงกับ มาบนอะไรกับปู่ปู่เป็นซอยครับอืมพอซอยแล้วอยู่บางนี้ครับบางบางบางนี้ก็สิมีหมอลำซิ่งครับอืมหมอลำซิ่งเต็มเลยครับคณะบักไงนะครับอยู่บางนี้เขาจะมาตั้งอยู่บางนี้ครับเออยามผู้ใดสมปรารถนาแล้วขอพรได้แล้วก็ นี่ครับหมอลำซิ่งไงครับอยู่นี่ตึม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 เพิ่นก็จะมาตั้งอยู่นี่นะครับอืมนี่ครับบรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้ครับ อ่านี่ครับ บรรยากาศครับอ่านี่ครับ โดยรวมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อ่ะ เป็นยังไง เช้านี้ก็ จบคลิปไปสักก่อนนะครับเนาะขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี เสี่ยบอยสุขุสุขคนนะครับเนาะอ่าโปรดติดตามนะครับคลิปวันนี้ว่าเสี่ยบอยจะไปไหนแต่ว่ามื้อนี้สิ ไป อยากไปต้อนรับปู่ครับได้ยินข่าวว่าปู่เพิ่นสิมามื้อนี้ครับปู่ปู่ปาริจิตนะครับเนาะเออปู่ปาริจิตเพิ่นจะมาวันนี้เสี่ยบอยจะ ไปต้อนรับปู่ด้วยวันนี้นะอ่าเป็นยังไงก็ ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี เสี่ยบอยสุขุสุขคนนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ